มิฉะนั้นล้างมือร้อนๆซะก่อนเด้อแม่เด้อจังเพิ่นว่าท่านก้นในท่านเขาก้นหวดให้พระสงฆ์องค์พระเจ้าบุญสิได้ดอกแก่เฮาท่านเด้งท่านเดาก็คือพระเวสสันดรชาติสุดท้ายของพุทธเจ้าเพิ่นนะคะพระเวสสันดรเพิ่นท่าน กัณหาชาลี ท่านโยนี่กับ พระเวสสันดรเพิ่นทางนั่งมาที่นี่เป็นปริศนาธรรมบ่แม่นว่าอุ้ยแม่ใหญ่นวลนางละว่าท่านคนเป็นเศรษฐีท่านหีเป็นพระพุทธเจ้ามื้ออื่นเช้ากูสิเอิ้นบ่าวสักหน่อยมามะมามะมันไม่ใช่นะคะนี่เป็นปริศนาธรรมเด้อแม่เด้อ ท่านนะแม่เนื้อเพิ่นว่าท่านั่งคือการให้เป็นปัจจัยแจกใจสิท่านหน่อยท่านหลายเจตนาแท้แล้วว่ามีแก้วจากบุญคิดมันเข้าก่อนปุ่นองค์พระเวทท่านของท่านจงหมดข้อเงื่อนตลอดไพศาลสร้างจนเจ้าเมืองเขาเบาลือซาหาว่าเพิ่นยังท่านหมอน้อยนายังท่านเลื่อย ดอกปอถอย ข้าพ่อครับจากบ้านนี้ไปอยู่องกฎนี้ไปบำเพ็ญพจน์ปัดแห่งท่านตะการกวงท่านกนาสาลีแล้วอย่างท่านเมียซ้ำตืมสองลูกน้อยแท้ๆยังท่านให้ ว่าแก่พามว่าแก่พาม การบุญนี้บ่มีอังดอกไผ่ถ้ำดอกคุณพ่อการบุญนี้บ่มีอังดอกไผ่ถ้ำประกอบกรรมนีต่อพระไตรดวงแก้วเจตนาท่านแล้วปวงเห็นขีตานี ท่านไม่ขันติให้เจ้าตัดมัจฉริยะออกทิมให้ใจตั้งว่าต่อธรรมมโนกรรมชอบแล้วหวังต่อในองค์ศีลแล้วจึงเป็นผลท่านแผ่ภายใหญ่ไว้มโนในใจตั้งฝังหินบดินสุมแม่ท่านนั้นแปลว่าภูมิ ท่านเงินท่านต้องภูมิใจที่ได้ทานนะแม่ท่านนั้นแปลว่าภูมิเต็มมโนอึ้งตึงท่านแล้ว จงเจริญจงเจริญ นอ เอาอันนี้ล่ะครับเบาซ้ำนั่นเบาซ้ำหน้าภาษาก่อนนละนายอธิบายก่อนหลังเราบ่ฟังมันเยือนสิเดินไปนาลีลากายังเดินไปนาลีลากายังเอาละนอ หานี่มาฟังบ้านบอนเดินโอ้ยนั่นแล้วเราได้ลำเกินไปลำเกินเดินไปไวไว ไวไว ไวไว ไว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 เข้าไปชม ป่าไม่เหี่ยวหน่อยตันบ่เห็นเดินดงดันในโลกสงสารบอนมันทัว ลามาละบ่ละบ่ฟังใดบอนคนห้อมนำใส่ทอละมันจุดจีโอ้ยนั่นแล้วฟังเอาสามหานี่สิลำซ้ำโลดน้ำหอดละบ่มีบอนถามยำเดียวสันจอละจัดเอาก่อนมันดีจังมีคนยองว่าละยองอย่างเขาไปจากกันหน้ายางมีรูปามขันโทเวทนาขันโทสัญญาลาขันโทวันตัวตั้งหอดบ่มี แนวตั้งเวียนตายเวียนเกิดองค์นั่นแล้วละพระเสด็จเพิ่นอ่างเพิ่นอาละวังไว้แก้วองค์ละพระพุทธถ้าเจ้าบอกเราสันนิษฐานมาเป็นการห้ามสูงหายแสงไทยไปได้โลกเลือนหามมีใบสังขารปรุงแต่งนวลเอ่ยนั่นนะแบงนั่นนะออกเป็นขอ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 ละคนเขาแบงตอนแบงรูปสวยรูปโกผลตั้งจังน้ำบอนนั่นเป็นน้ำแม่น้ำแห่งเหี่ยวตะไว้มีระบถมมาไว้อันปัจฉิมมาไว้อันมัจฉิมาไว้โลกไปเฮานี่มันมีตายมีเท่ามีชราเกิดแก่โอ้ยนั่นแล้วเวทนาเขาแย่เขาแย่ไม่จริงแท้แน่นอนทุกขาเป็นน้ำสนอนผูกมัดสังขารนะมีทุกขังอานิจจังทั่วไปทั้งสิ้นบ่ว่าสัตว์เลือไม่ในดงในป่าหอดภูเขาเล่ากาพระหน้าสัตว์หมู่ไม่เฮาได้สุดโทมไปแล้วก็ไปบ่มุมนอนจมในทุกสังขารพาแป๊บปละบ่มีไผพ้นแล้วจังวน มาเข้าไปใส่กำน้ำไหลโอ้ยนั่นแล้วท่านบ่ได้น้ำไงอีหลีรูปน้ำเฮาจังสี่ขู่ล้นไปเองด้วยชลาชลาชลาป่าญาธิแกดึงถึงเท่าว่าระเดินไปเข้าถึงโตธรรมธาตุปาทวีธาตุดินมีอาโป ธาตุน้ำมีวายโยธาตุลมมีเตโช ธาตุไฟบอนไปจริงเธอเป็นกระแส แนวตั้งสังขารปรุงแต่งแบงนั้นหนาออกเป็นขอขอ ขอขอพ่อหูบอนไป อาเจ้ามวนเนื้อแม่ยกเง่าเง่ายกใหญ่ๆ สร้างน้ำกระทำบุญไว้เด้อแม่เด้อพ่อเด้อ เอาอันนี้คนฟังเอ้ยตอนนั้นแล้วสิทธาราชเจ้า ราชเจ้าอภิเษกสมรสกับพนางพิมพามาแต่งงานกินเลี้ยงพอสำเร็จเสียเสียงบริวารมวลหมู่นอกนั่นแล้วจะกันสมสู่พระบิดานอเจ้ามาเลยสร้างแต่งหอปลูกปราสาทโซฟาให้เท่าอยู่สามหลังเหมาะสมกับลาดูการบอนองค์หนาวฮ้อนลาดูฝนลาดูฮ้อนนอนสบายผัดเปียนนวลเออ